สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ สาวก็ออกมาที่สวนเนาะ แดดร้อนมากนะคะ แดดเปรี้ยงเลย นี่ สามสิบสาม สามสิบสี่องศานะคะ สาวก็จะออกมาเก็บผักไปทำอาหารนะคะ ถ่ายฝั่งนี้ก็จะมืดหน่อยเนาะ ก็จะมาเก็บแตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือ แดดเปรี้ยงมาก โอ้ แดดร้อนนะคะ มะเขือก็จะงามแต่ต้นแรกนะคะ ต้นที่อยู่ข้างในไม่งามไม่รู้เป็นอะไร อย่างพริกเหมือนกันนะคะ คงเป็นเพราะแดดดีนะคะ ข้างนอกเนาะ ก็เลยจะงามนะคะ อย่างพริกต้นนี้เป็นพุ่มดีจังเลย อุ้ยนี่มะเขือลูกหนึ่ง ลูกโตแล้วนะคะ ก็จะตัดไปทำกับข้าว แล้วก็จะไปเก็บมะเขือม่วงด้วยนะคะ นี่ มะเขือลูกแรกนะคะ มะเขือลายเขียวๆเนาะ โหระพาสาวตัดไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็แก่แล้วเนาะ แล้วก็จะต้องตัดอีกนะคะ สะระแหน่สาวก็เคยตัดออกทิ้งไปแล้วนะคะ ตอนอันนี้ก็คือที่เขาขึ้นมาใหม่เนาะ สะระแหน่นะคะ แล้วก็พริกที่กำลังออกลูก นี่ กำลังออกลูก พริกชี้ฟ้านะคะ อันนี้เนาะ แดดดีนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ที่เยอรมันหรือแถวยุโรป ยุโรปก็มีหลายๆประเทศนะคะ ที่เป็นที่มีไฟไหม้ป่านะคะ อย่างอิตาลี โปรตุเกส สเปน หรือก็บางเมืองในเยอรมันตอนนี้ก็มีการคุมเรื่องน้ำนะคะ ไม่ให้ใช้น้ำเยอะ มะระนะคะ ปลูกครั้งแรกในชีวิต อันนี้ก็ลูกโตสุดนะคะ มีเกือบสิบ เกือบสิบลูกในนี้นะคะ น่าจะประมาณสิบ นี่ เขาออกเยอะเลย มะระนะคะ ปลูกในกระถาง นั่นอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างหลังเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะถั่วฝักยาว โอ้ยดูนกมาขี้ใส่ <laughs> ฝักยาวฝักบุ้งนะคะ ยังไม่งาม ปลูกถั่วฝักยาวนี่ปลูกยากมาก สาวปลูกน้อยที่จะได้กินนะคะ เพราะว่าเวลานั้นก็ฝนตกมา เอ้ยไม่ใช่ หนาวมาก็เก็บไปเอ่อทานหลายลูกแล้วนะคะ มาเอ่อแตงกวาลูกเล็กนี่เนาะ มะระออกลูก นี่ หนึ่ง สอง สามนี่นะคะ สี่ห้า หกเจ็ด อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้ว แปดรออีกหน่อยก็คงได้กินนะคะ ก็ประมาณเกือบสิบลูก ในนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศคุณแม่ขาล่วงเอ่อ ก็เริ่มมีลูก สีส้มๆแดงๆแล้วนะคะ เอาไว้ต่ออีกสักหน่อยให้เขาแดงก่อนนะคะแล้วค่อยมาเก็บ จะพาไปตัดพริกฝั่งโน้น ปวดข้อเท้าเดินไม่ถนัดนะคะ หมอก็ผ่าตัดแต่ว่ายังเดินไม่ถนัด พริก ก็จะเริ่มแดงนะคะสาวปล่อยให้เขาแดงเนาะ อากาศร้อนมาก จะดูว่าเขาจะแดงแบบไหนบ้างนะคะก็มี อันนี้ เขียวๆนะคะอันนี้พริกอันนี้อร่อย นี่นะคะ ไว้ทำน้ำพริกหนุ่ม นี่ ลมโชยมา ลมเย็นๆโชยมาแต่แดดร้อนมาก นะคะ อันนี้ก็เริ่มแดงแล้ว อันนี้ก็ปาปริก้าพริกใหญ่เลยนะคะ นี่อันนี้ใหญ่มาก จะปล่อยให้เขาแดงนะคะ คุณสามีบอกอยู่ว่าเธอไม่เก็บไปหรอมันลูกใหญ่ มีอยู่สามอัน มีอยู่สามลูก ปล่อยให้เขาแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันก็ปล่อยให้เขาแดง อากาศแปรปรวนนะคะก็เลยไม่สวย นี่มะเขือ จะมาตัดมะเขือนะคะ จะเอาไปทำอะไรกินดีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เนาะ ร้อนมาก ลูกเขาเยอะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เป็นพวงเลย เห็นหรือเปล่าสาวอยู่ในกล้องสาวมองไม่เห็นนะคะแดด เนี่ยพวงหนึ่งนะคะอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกเนี่ย ตัดใส่ตะกร้า เอาตะกร้าวาง โอ้ยแดดร้อน แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ นี่เนาะ ก็ได้มะเขือ หลายลูกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูก แตงกวาสาม มะเขือเปราะลูกแรกนะคะ ที่ปลูกปีนี้เนาะ ได้ลูกเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก นี่เก็บไปผัดนะคะ ผัดพริกผัดกะเพรา พริกต้นนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยเนี่ย เป็นพริกสาวไม่ได้อยากได้พริกกลมๆนะคะ ซื้อมา เนี่ยสาว อยากได้ที่เป็นลูกแบบนี้เขาเรียก จาเลเพโน จาเลเพโน พริกสเปนนะคะ แต่ว่าทำไมเขาออกมาแบบนี้ไม่รู้อะ ตัดเลย อยากได้เป็นพริกสเปนมาทอด อันนี้ออกมาเหมือนเป็นพริก ของฮังการีที่กลมๆเผ็ดๆนะคะ อันนี้ลูกออกมาใหม่แบบนี้น่าจะได้ อันนี้ก็มีมะเขือเทศที่แดงอยู่บางส่วนนะคะ นี่เนาะ มะเขือเทศ อร่อยชอบกินจากต้นนะคะ อืม อร่อย ไปใส่ตำแตงได้แล้วเนาะ ใส่สลัด ตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไม่แดงยังเขียวๆอยู่ ส่วนลูกแพรปีนี้ก็ร่วงเยอะเลยนะคะ อากาศร้อนเนี่ย ลูกแพร สาวชอบเก็บกินแบบสดๆในต้นนะคะ ลูกกำลังลูกแข็งๆ ร้อนขอหลบ ชอบกินแบบว่าเก็บมาจากต้นแล้วกินเลยนะคะ แข็งๆ แดดละ อร่อยนะคะ แบบนี้สาวชอบ สาวดูคลิปเมื่อวานนะคะ ของเชฟคนหนึ่ง เขาก็มีทำซูชิที่ใส่ผลไม้เนาะ เขาก็มีกีวีมีลูกแพรนะคะ น่าสนใจอยากลองทำดู อืม นี่นะคะ ก็เป็นผักที่เก็บวันนี้เนาะ ก็ได้ไปทำอาหารอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นกล้วย ต้นกล้วยแตกเยอะมาก แต่ต้นยังไม่โตนะคะ นี่เนาะ ของเพื่อนบ้านนะคะ แถบนู้นอ่ะ เป็น เป็นดงเลยนะคะ ต้นกล้วย อากาศร้อนนะคะ ดอกไม้ มะเขือในกระถางก็ยังไม่ออกลูกนะคะ แค่ยังมีดอกเล็กๆ แดดร้อนมากเลยนะคะ สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็จะขอตัวเข้าบ้านก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ